ขอทานใจบุญ นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีขอทานชายชราชื่อว่า ลุงทิ้ง ทุกวันลุงทิ้งจะถือกระบอกไม้ไผ่เดินขอข้าวตามบ้านผู้คนในหมู่บ้าน แม้จะดูซอมซ่อและยากจนแต่ในดวงตาของแกกลับเต็มไปด้วยความเมตตา วันหนึ่งลุงทิ้งเดินผ่านตลาดเห็นแม่ค้ากำลังร้องไห้ เพราะลูกชายป่วยหนักไม่มีเงินซื้อน้ำมันตะเกียงมาจุดถวายพระเพื่อขอพร ลุงทิ้งเปิดถุงผ้าที่เก็บเศษเหรียญจากการขอทานทั้งวัน แล้วหยิบออกมาสองเหรียญสุดท้ายยื่นให้แม่ค้า เอาไว้ซื้อน้ำมันตะเกียงเถิดแม่หนู ขอให้ลูกเจ้าได้หายป่วยไวๆ แม่ค้ารับเงินด้วยน้ำตาซาบซึ้งในน้ำใจของขอทานที่ไม่มีอะไรจะให้ คืนนั้นเองลุงทิ้งไม่มีข้าวจะกินแต่ก็ไม่บ่นสักคำ เขาเพียงนั่งพนมมืออธิษฐานขอให้คนทั้งหมู่บ้านมีความสุข รุ่งเช้าชาวบ้านตื่นขึ้นมาพบว่าหน้าศาลาหมู่บ้านมีห่อผ้าใบใหญ่ เมื่อเปิดออกดูปรากฏว่าเป็นทองคำแท่งและเงินจำนวนมาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนนำมาวางไว้ หลายคนเชื่อว่าเทวดาเห็นใจในความดีของลุงทิ้ง จึงประทานของวิเศษนี้ให้แก่หมู่บ้าน ชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างโรงทานตั้งชื่อว่า โรงทานลุงทิ้งใจบุญ เพื่อแจกจ่ายอาหารให้คนยากไร้ทุกวัน และตั้งแต่นั้นมาชื่อของลุงทิ้งก็ถูกเล่าขาน ในฐานะขอทานผู้มีใจยิ่งกว่าผู้มั่งมี